โอเค วันนี้ก็สวัสดีกันด้วยครับสวัสดีท่านกำลังรับชมกัน POP GAMER TV S Sport 7ก็สำหรับนี้มาอยู่โปรเจกต์เราเหมือนเดิมครับ เกม POSTAL 2 Paradise Lost ผมกับ part ที่ 9 แล้วครับมาเราเดินทางมาถึง part สุดท้ายครับตอนจบ The End ผมมา ก็ผมได้เก็บของเรียบร้อยผมก็เดินทางมาถึงที่นี่ครับก็ครับ ก็เหลือภารกิจเดียวผม ไปที่ที่ว่าเมื่อก่อนเป็นบ้านลุงเดฟอะลุงของไอ POSTAL Dude ผมซึ่งเราต้องไปตรงนั้นครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย มันเป็นถิ่นของพวกฮิปปี้ไปแล้วผมไม่เป็นไร แล้วไอ้ลุงเดฟมึงไปไหนวะอย่าบอกนะมึงตายไปแล้วเนี่ย แล้วกูได้เลื่อยมาด้วยเอาเหี้ยติด โอเคได้ catnip ไหนดูเลื่อยมึงเลยกูได้เลื่อยมาเมื่อกี้ผมเนี่ยเลื่อย chainsaw ครับ Happy double do do say I did do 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 say I did do do how do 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 do
I like shit. Come on, cowboy.
เป็นไงมึง เดี๋ยวมึงเจอ Chainsaw Man กูแน่ครับ ถ้าใครขัดขืนกูขนมเนี่ย เลื่อยแม่งโหดครับ เพราะแม่งมาจาก Chainsaw Man เนี่ยผม
I knew that stuff wasn't good for me.
ไหนวะ
You can't do that to my neighborhood!
มา happy เอาเคไม่เอาผมเดี๋ยวเกมหมดโอเค กูไม่เอาแล้วผมโอเคอย่าเล่นเยอะครับผม
Ah, withdrawal is a bitch.
ครับ Chainsaw Man นะผมไป ทำธุรกิจผม ตรงนี้วะ โอเคครับไป โหลดโซนครับ โอเคปะ โอ้แม่งทางแม่งเยอะเลยครับมันไม่ใช่ฮิปปี้หรอกคือภารกิจเนี่ยมันให้เราอ่ะ แบบอ๋อรู้แล้วทุกคนไม่ใช่ดงกระบังกูจำได้แล้วก็คือถ้าผมจะไม่ผิดอ่ะแล้วเข้ามาด่านนี้ใช่ไหมครับมันจะเป็นลุงเดนนั่นแหละครับลุงของไอ้ดุสแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นสายเขียวไปแล้วผมแม่งทรงผมอย่างกับซาลาเปาผมมันจะให้ไอ้ภารกิจเนี่ยมันจะให้เรา ไปทำลายต้นกัญชาทิ้งก่อนที่จะมีหน่วย ATF มาบุกมาผมครับ โอเคมึงให้ทำลายต้นกัญชาเลยนะไอ้ดอกครับ เอาทำไมมึงเดิน <laughs> เดินอย่างนั้นนะอ๋อใช่กูเป็นคนใช้สูตรวิ่งเร็วใช่ครับกูลืม โอเค ครับ
I guess this must be the
Hey, dude!
Hey dudes
medicinal herb farm. I wonder who's in charge here.
Oh, that religious cult stuff wasn't panning out, so I moved into the herb business.
Hang out
You know, go green and stuff.
hang out hang out
It's good for the environment,
Hello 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 hello
I think. What brings you around these parts?
ครับทรงผมส้นตีนเลยมันไม่รู้ผม โคตรใหญ่ครับ
I was sent to do some pruning.
Oh, right.
โอ้
We've been having trouble with that lately.
ย
Our guys never seem to feel like doing any work. Take this sanctioned pruning device. It's pretty sensitive, so be careful. You have to take care of three greenhouses, one out front, one in the gym, and one out back, or I might be wrong.
ครับ มันก็ให้ เครื่อง วง ใบเลื่อยวงเดือนเรามา ครับเราต้องไปทำลายทิ้งผม
<laughs> I'm totally messed up right now.
ครับ มาบอกที่ทำลายเร็วผมมาครับได้เลยกูเรื่องทำลายที่กูถนัดครับ ครับมันก็ให้ใบเลื่อยวงเดือนเรามาเพื่อทำลายต้นกัญชาครับตัดทิ้งผม ครับ รีบตัดเลย รีบตัดโดยด่วนครับมันมาแล้วครับกูยังไม่ทันทำลายแม่งมาครับหน่วย ATF นม เนี่ยแต่ว่าเป็นแบบเสื้อกั๊กสีส้มนมคุณนึกถึงวินมอไซค์เลย ครับ
Well, well, well. What do we have here? Looks like our informant was correct. We got ourselves a marijuana farm growing right under our nose. Move in, team. It's time we weed these potheads out of this joint.
Ah, hell, it's the narcs. These guys are such a buzzkill. Keep on pruning, dude. I'll cover you from these downers.
Looks like I can use this radio to call out to Uncle Dave.
โอเคมา บอกรีบทำลาย เร็วผมนะ ตัด รีบทำลายเลยครับ
What? You can never really
แม่งเยี่ยวใส่อีก ตอนนี้กูไม่สนเหี้ยแล้วกูตัดอย่างเดียวผม
I'm not a victim.
ครับ รีบไปเลยครับตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเหลืออีก2ที่ครับ มันให้เรากำจัด2ที่นะครับผม เหลือ3ที่นั่นแหละครับเนี่ยตรงนี้ผม โหต้นกัญชามึงเพียบเลยอ่ะ โอเครีบตัดครับรีบตัด ถังน้ำมัน โอเคแล้วตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย อ๋อมีครับมีอีกยังมีอีก โอ้มันมึงเยอะมึงปลูกซะเยอะเลยนี่มึงปลูกขายเหรอวะโอ้โหมึงพีคมากครับครับเหลืออีกโซนนึงครับ เนี่ยน้ำมันใกล้หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวกูขอตัวไปเก็บน้ำมันก่อนนะผมน้ำมันใกล้หมดแล้ว
I'm gonna shoot! Look out!
นี่ครับน้ำมัน นี่ไงน้ำมันเรียบร้อยได้มาผม เฮ้ยเข้าทางนี้ผม เฮีย
Ah!
ครับเข้าตรงนี้ผม นี่ไงต้นกัญชา ตัดเลยตัดเลย นั่นแหละ Good job Good job ตรงนี้ด้วย อ้าวแล้วมึงไม่สู้กูเหรอวะเมื่อกี้มึงยังตีกูอยู่เลยนะครับ ครับ นี้ด้วย โอเคเหลืออีก2อันนับ โอเคอันหนึ่ง โอเคครับเรียบร้อยครับเสร็จสิ้น mission ครับไป เราไม่มีอะไรแล้วครับ ว่าแต่กูได้เลื่อยมาเนี่ยแล้วกูมันอยู่ตรงไหนวะไหนเลย อ๋อนี่ครับมันอยู่นี่โอเค อย่างแรกขึ้นไปห้องนี้ก่อนมีให้เก็บมีบุหรี่ครับโอ้โหเจอแคทนิปด้วยจัดไป
Oh, my nads.
โอเคออกครับออกจากที่นี่ครับ
I definitely need more of that.
ห้องนี้มีอะไรไม่เอ่ยเนี่ยดูดิ เจอหัววัวแบบ ขึ้น เจอ M16 ป่าออกจากที่นี่ครับ
Oof.
โอเค เรา mission complete แล้วต่อไปก็ภารกิจสุดท้ายครับมันจะให้เราเป็นภารกิจที่เพิ่มมาก็คือให้เราไปที่ไอ้หลุมที่เราผมบอกตอนแรกที่มีดาวออกแฉกอ่ะมันจะแบบปุ๊บเราต้องลงไปที่นรกครับเพื่อไปจัดการเมียเราแล้วก็ไอ้ตัวไอ้ปีศาจวัวนั่นผมแล้วเราต้องไปทางไหนเนี่ย โอ้โหแล้วกูอ้อมซะไกลแล้วกูจะอ้อมทำไมเนี่ยโอ้โหเฮียแม่งเปลืองเวลามากครับกูเป็นเฮียอะไรไม่รู้ผมนะเฮียกูอ้อมทำไมวะ กูเปลืองเวลาไปหลายทีเนี่ยฮะ มันเป็นความผิดพลาดของกูเองเนาะ นี่ครับเข้าตรงนี้ครับ ครับ เรียบร้อยครับ ครับ ภารกิจต่อมาครับ เป็นภารกิจที่จะเพิ่มเข้ามาผม ก็คือมันให้เราลงไปที่ไอ้หลุมที่มันระเบิดนั่นน่ะแล้วแจ็คพอตครับ ว่าเป้าหมาย
I finally got directions to find Champ, a syringe full of a dubious chemical to cure him, and an improvised explosive device to blow the seal that will lead me there.
ตัวคือตามหาไอ้หมา แชมป์นะครับแล้วก็ เจอจริงๆเลยครับเจอพร้อม กันเลยครับ
I should be getting out of here with Champ in no time.
นั่นไงระเบิดโอ้โหแม่งระเบิดซีโฟเพียบเลยใครเอามาติดวะ โอ้โห เรียบร้อยครับตูม โอ้แม่ง เกิดเป็นกุ๊กกุ๊กครันครับ เฮียระเบิดเลยครับ ครับ แล้วลงไปได้เลยครับผม
What the hell was that? Shit, looks like someone's beat me to the punch. But who else would want to head this way? Well, I guess I got an extra IED now. Never know when one might come in handy.
กระโดดลงไปเลย ครับ โหลดโซนครับ นะครับตอนนี้เราได้อยู่ที่นรกแล้วผมในโลกนรกครับซึ่งเราจะต้องมาตามหาหมาแชมป์เหมือนเดิมครับ ไปเดินหนึ่งเดียวครับ
Shit. That can't be good.
เฮียแล้วไง เรียบร้อยครับเหี้ยพังแตกอีก เหี้ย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 จะล้นจะล้นเหี้ยแล้วขึ้นไม่ได้โอ้ เรียบร้อยครับตายครับผม แต่กูโหลด save ใหม่ไม่เป็นไรครับโหลด save ใหม่ครับ ไอ้เหี้ยแม่ง กูลืมครับกูลืมโทษทีมันลงไม่ได้ครับผม เก็บชุดเกราะ
Shit. That can't be good.
ครับไปอย่างไวครับ มา เอาไปทางนี้แทนนะ พลิก เฮียไปทางไหนเนี่ย เฮียทางนี้ผม ครับ ไปอย่างไวครับ ไม่ต้องสนใจเฮียอะไรครับ ครับโดดแบบทางลัดตรง ครับนี่ในนรกไม่มีสะพานมีบันไดเดียวโคตรเฟี้ยว ครับเกม save ครับ ครับ โอ้เย่เวฟ ค่อยไปครับ โอ้เย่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  โอ้โหโหเย่เย่เย่ไป เรียบร้อยตายไปดอกมาเข้ามาเลยเจอไม้ตีฟุตกูฮะ จะลงไปไงวะเนี่ย ลงไงเนี่ยโอเคครับลงเงี้ย สูบบุหรี่ครับ
This can't be good for me, but I feel great.
โอเคลงไปเลย
Ugh.
โอ้แม่งกว้างนะนรกมึงกว้างมากครับผม กูนึกถึงดูมทุกคนดูมกายอ่ะที่มันจะเข้าไปนรกแล้วปราบปีศาจผม ครับมา เฮ้ยเจอเงินด้วย เจอบุหรี่ อย่างแรกเรามาซื้อของก่อนเลยครับอันนี้ไม่เอาครับไม่จำเป็นเรามาซื้อนี่ครับเอาแคทนิปและบุหรี่ครับอย่างแรกเลยครับ ครับแล้วก็บุหรี่ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังอันนี้จำเป็นผมครับ อะไรอีกเกมหมดแล้วผม เราอันที่จำเป็นครับ เฮียโอ้โหกลัวมันหล่นทับกูมากเลยอ่ะนี่เฮียมาแชมป์ เฮียมีเลือดด้วยผมว่าคงยังไม่ตายนะนี่บ้านมันครับบ้านไอ้แชมป์ผมชิบหายแล้วแต่ไอ้แชมป์ต้องอยู่ที่นี่ครับ ครับ
Come on, champ. You here? Come on, boy.
เฮ้ยแชมป์เราจะแชมป์แล้วเอ้ เอาผม ลงนี้ครับ
Good champ. Heel.
ครับไอหมาแชมป์ครับ แต่หมาแชมป์ตอนนี้กลายเป็นปีศาจไปแล้วผม
Right. I never taught him that one.
มา
Guess I'll have to do it the hard way.
โอเคครับเตะมันก่อนเลยครับ โอเคครับ แกตายแล้วผม มาฉีก
He's down. Now's my chance to use the cure.
นี่ครับฉีก หัวเล็กสิ ครับ มาต่อครับมึงกากมึงนี้ผม กากไอ้กากมา มึงเจอ ไมตี้ฟุตกู
I use this cure now before he gets back on his feet.
ก็หายแล้วผมไอ้บ้าได้หามา ครับ มาต่อมาลุกขึ้นมาแชมป์เรียบร้อยครับเฮีย
I've got to use the cure now.
ตาย เรียบร้อยครับฉีกให้ตัวเล็กลงครับนี่เรียบร้อยครับเราได้หมาแชมป์กลับคืนมาผมตัวเล็กแล้ว
Champ, you're okay.
เรียบร้อยครับไอ้รู้จากภาค3ผม
Here, Champ. Come on, boy.
Hey, pal, what do you think you're doing?
I'm here to take possession of my beloved canine Champ. I appreciate your help, but your services will no longer be needed. Now, if you don't mind, I'll be taking my dog and leaving.
Your dog? He's my dog.
มันบอกนี่ หมาคุณเหรอนี่หมา
No, he's my dog.
กูผม
He's my dog.
He's my dog.
He's my dog.
It's my dog
He's my dog.
นี่หมาฉันนี่หมาฉัน
He's my dog!
ไอ้เหี้ยบอกนี่ก็หมาฉันนี่ก็หมาฉันนี่ก็หมาฉันผมโอ้แม่ง
Oh, great. It's the bitch.
You know her?
หมามึงทั้งคู่นั่นแหละหาก็ตัว
Know her? I was married to the hag.
เดียวกัน ครับไอ้นี่ค่าดีเมียไอดูครับตอนนี้เมียไอ ดูกลายเป็นตัวอ้วนไปแล้ว
What do you think you're doing here?
ผม
I don't remember giving you custody of the dog.
Actually, dear, I don't think we ever got that divorce.
เรียบร้อย มึงเข้ามาเลย มามึงเข้ามาไอ้อ้วน
<laughs> That's right.
เดี๋ยวมึงเจอไมตี้ฟุตกูหน่ม
In that case, until death do us part.
มาไอ้อ้วน ไอ้กระเทยควาย โอ้ยเฮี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 ย มา นี่ครับกากครับ ผม
Give me your load!
แม่งกากครับมามึงเจอไมตี้ฟุตกูบอกเลยครับ เตะทีเดียวตายว่าบอสมึงจะเก่งแค่ไหนครับบอกเลยมา โอ้ยเฮียตัวใหญ่กว่าเดิมอีกเฮียแล้ว มาไอ้ดอกเดี๋ยวนี้กูเก็บของก่อนเลยครับ มา เตะเรียบร้อย ครับไอ้เหี้ยเห็นกางเกงใน
I need a buckshot!
ตัวใหญ่กว่าเดิมครับ เหี้ยตัวใหญ่กว่าเดิมอีก
Get over here, you ass!
เรียบร้อยครับตายหาไปเลยครับ
Ow!
โอ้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  no โอ้โอ้อีอาอูอูอูตกไปเลยไอ้สัตว์
Whoa! Whoa!
เรียบร้อยครับตกนรกไปแล้วผม
Well, I was just using you for the sweet lovin'. Screw you, bitch! I'm out of here!
ชิบหายแล้ว
Well, I guess that's the end of that chapter.
มันยังไม่จบแค่นี้ครับเราต้องตามไปจัดการมันหนุ่ม นี่ครับ เราแชมป์ไปด้วย ครับ
So that was really something. Well, good luck in your attempt to rescue your dog.
I thought he was your dog.
Are you crazy enough to follow the bitch into that? Just for a dog?
Watch me.
เรียบร้อยตามลงไปเลยพวก มา ครับโหลดโซนครับตรงนี้จะให้เราสู้กับไอ้เฮียนี่อีกทีครับซึ่งมันจะตัวใหญ่มากครับผมมา เราเก็บเงินกัน ก่อนครับ
Ah, that's the stuff.
มาแล้วก็ซื้อของด้วย อ๋อเต็มแล้วก็ลืมครับมาเดี๋ยวเราเตรียมนี่ครับแคทนิปมาก่อนเลยครับเนี่ยครับผม เตรียมมาก่อนเลยครับอย่างแรก ประตูปิดอีก
Why does this not surprise me? Champ! Hang on, Champ. I'll get you out of there.
ชิบหายแล้วแม่งจับหมาเราไปครับ เอามาแล้วไอเมียอุบาทครับเมียของเราที่อุบาทครับ
I knew you'd be dumb enough to show your face here.
เฮียตัวเฮียอะไรวะเนี่ ย โคตรทุเรศเลยครับ
You always were thick-headed. But that's no matter, because that's the last mistake you're going to make. This is where you die.
มาไอ้สัตว์รีบสูบเลยแคทนี้ผม มาเตรียมปืนครับเดี๋ยวก่อน ปืนมาเตรียมปืนแล้วเตรียมไอ้เครื่องดื่มชูกำลังนะครับเหนื่อยวะ ไงเซฟเรียบร้อย มา จัด เรียบร้อยครับใครจะลองดีกูมา เฮ้ยปืนนี้มันตายยากครับต้องกลัวไปนี้ผมเนี่ย ตายดอก ไม่แดกกูบอกเลย เสียตายแล้วผม แค่ถีบไปเลยก็ตายเนี่ยว่ะ เรียบร้อยครับ ครับมา ครับเราได้หมาแชมป์กลับคืนมาแล้ว
You asshole! You spineless worm! You think you've won here? You haven't won anything! You haven't achieved a single thing in your worthless life! You're nothing but a deadbeat! You were a terrible husband, you couldn't hold a job, you couldn't perform in bed,
โอเคครับน่า จะใกล้จบแล้ว ครับ ไอ้ดู รำคาญที่เมียบ่นครับมันก็เลย
you couldn't even complete a simple list of chores.
กดระเบิดครับแล้วจะยัดเข้าปากผม
And worst of all,
เอาไปกิน
you never bought me a fucking
ไปกินเลยกินของจริงครับ
robe!
กินงานระเบิดครับแล้วตุ้มกับกุ๊กครัน โอ้ เกิดเป็นกุ๊กครัน เรียบร้อยแล้วตายหาไปแล้วประตูเปิดแล้วเลยครับไปรีบวิ่งเลยครับ วิ่งโดยด่วนนะผมวิ่งโดยด่วน เราชื่อดีเยอะอีเราชื่อดีเยอะ เรียบร้อยก็หนึ่งปิด
I wouldn't have expected that coming from you. I suppose I appreciate your help back there.
It's no problem. In retrospect, I think we may have a bit more in common than you think.
Well, maybe there's some good in that twisted mind of yours after all. <laughs> Thanks.
Trust me, it was no trouble at all. I regret nothing.
I regret nothing คำพูดที่คุ้นเคยผมหายไปเลยครับ
Neither do I.
เรียบร้อยครับ mission complete ครับจบเกมสักที ครับ ครับแล้วมาตรงนี้ครับ มันจะให้เราไปที่ทางออกครับที่ว่าเรามาตั้งแต่ตอนแรกเลยครับตอนต้นเรื่องออกมาที่สถานีไม่สถานีเป็นรางรถไฟเก่าๆผมรถไฟเหมืองออกมา
I think
ซึ่งมันต้องผ่านห้างครับผม นี่ดูโดผมเกมสนับมือได้มาตอนไหนไม่รู้ผม มาเดินอย่างไวครับ โอเคลงเลยโอเคตดโซน ครับแล้วก็ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะไม่ผ่านห้างนะครับเพราะว่าเราไปตรงนี้ง่ายกว่าครับ ถ้าผ่านห้างเนี่ยมันต้องไปอีกรอบมันเป็นอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งผมเปลืองเวลาผม เราจะไปฝั่งอันนั้นแทนครับ ไป
You're blocking my shot.
รีบไปโดยด่วนครับ เผาไม่เลยบิส เตะกระจก ไอคนแคะมึงคนแคะหรอเอาไป ครับ เรียบร้อยคนแคะ
Oh, yeah.
โอเคเนี่ยฝั่งนี้ครับ เทปแล้วก็มาฝั่งนี้ครับ ครับฝั่งนี้แทนครับ แล้วก็จากนั้นไปไอโซนตรงนั้นครับไอโซนที่เราเจอกับเพื่อนดูแล้วที่มันช่วยเราจากซอมบี้ผมนะตรงนั้นนะผม ก่อนไปขอแวะเยี่ยว
Now the flowers will grow.
แวะเยี่ยวสักหน่อยครับ
Move away or you're next.
ครับแล้วก็ไปทางนี้ผมก็มาทางนี้โอเคแล้วตรงนี้ครับเนี่ยถึงแล้วครับโอเคน่าจะเสร็จสิ้นแล้วผม ไปไม่สนใจหรอกไอ้ห่า ถึงแล้วเราได้กลับบ้านแล้วโอ้โห โอเครถได้ฝัน แล้ว
And so, the Postal Dude and his loyal companion Champ,
ครับ เกมของ พีผมใน cutscene สวยงามครับ
as they took one last look back at the town that challenged them this long week, they knew there was something to be learned from their experience.
ฉากจบ สวยงามนะผม
They came face to face with a true demonstration of the tenacity of the human spirit.
The End ง่วงนอนเลยค่ะ
The people of this town rose from the ashes of a nuclear apocalypse, dusted themselves off, and soldiered on.
ครับ
They're a true testament to the resolve and determination of humanity. And deep in their hearts, our two heroes knew that the denizens of this town were going to be just fine in their little slice of paradise.
เรียบร้อยครับเกม complete ผมเมืองที่เราออกมาเมื่อกี้ก็ระเบิดไป แล้วครับ
Or maybe not.
ต่อมาครับนี่คือ
Eh, fuck 'em.
ภาคนี้จะเป็น ต่อจากภาคที่
Come on, champ, we got adventures waiting elsewhere.
4 ครับก็คือหลัง จากที่รถ ขึ้นรถกลับบ้านปุ๊บก็ออกเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งครับนั่นคือเป็นเหตุการณ์ในภาคที่4ออกมา ครับ จบยัง ครับโดดได้กลับถึงบ้านแล้วครับและที่สำคัญมีคนไอคนใจดีตั้งแต่ตอนแรกได้ซ่อมรถแล้วให้เราผมแล้วก็วางไว้ตรงนั้นครับเขาได้ซ่อมรถให้เราผมครับเดินทางกันต่อครับ กับไอ้ดูดแล้วก็แชมป์คู่ใจนะผม โอเคครับน่าจะจบแล้วครับผมพอสมควรนะครับรอมันจบแป๊บนึงเครื่องเครดิตแล้วค่อยปิดคลิปหน่มมาเดี๋ยวเราปิดคลิปกันหน่ม ครับ ครับ โอ เคกับเนื้อเรื่องที่ยาวนานครับโอเคครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ครับผมกดแชร์ด้วยครับเคเดี๋ยวเจอต่อคลิปหน้าเหมือนเดิมว่าดูจะกูเล่นเกมส้นตีนอะไรก็ว่าไปครับ สำหรับวันนี้ครับก็ถือว่า Portal 2 แล้วถือว่าเนื้อเรื่องดีมากครับกูบอกเลยครับ คุ้มค่ากับการซื้อแน่นอนนะผมบอกเลยโอเคครับ บายครับผม จบแล้ว
It takes me to that place where I'm from. The words of the song help me remember right where I was, the time and the way it made me feel that way on that day. Sing song, sing song.